โอ้สวัสดีค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งภาพเขียนสีถ้ำสิงห์เนาะค่ะพี่น้อง ภาพเขียนสีถ้ำสิงห์ค่ะ อยู่ที่ตำบลขอนยูงค่ะอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีค่ะ โอ้น่ามหัศจรรย์เนาะค่ะ ภาพเขียนสีที่มีอายุมากกว่า 2,300 ปีค่ะพี่น้อง เพิ่นใส่สีแดงเขียนเนาะค่ะ เขียนเป็นรูปสัตว์ต่างๆค่ะ แล้วก็รูปทรงเลขาคณิตค่ะ อยู่เถิบหินบักใหญ่ค่ะพี่น้อง โอ้ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ค่ะ
เห็นไหมทางขวา
ค่ะ หลายค่ะ ภาพเขียนสีถ้ำสิงห์ค่ะ
ไปเรื่อยๆภาพเขียนน่ะ
โอ้สวยงามค่ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ อายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับอยู่อั่นผาแต้มค่ะอยู่อุบลค่ะ พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ
หัวก็มี
อืม
ทางขวาก็มี
ค่ะ
แทนไปทางแทน